สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรากลุ่ม TOi นะครับ เราจะมาพูดถึง Input Analog กันนะครับ โดยอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองนี้นะครับ จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก breadboard สาย Micro ยู เอส บี แอล อี ดี ห้า ตัว ตัวต้านทาน ห้าหนึ่งศูนย์ ห้า ตัว ตัวต้านทานปรับค่าได้ แล้วก็สายต่อวงจรนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์ของวันนี้กันนะครับ วัตถุประสงค์ของเราคือเพื่อที่จะได้รู้จักและได้ทดลองต่อสัญญาณอนาล็อกของบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ต่อมามาดูการทดลองที่หนึ่งกันนะครับ Analog Input นะครับ เอ่อ เราจะต่อบอร์ดในวงจรตามรูปเลยนะครับ ก็คือเอากาวเข้าขาซ้ายสุด เอาไฟเข้าขาขวาสุด แล้วก็เอาสัญญาสัญญาณอนาล็อก เอ ศูนย์ เข้าขากลางนะครับ มาดูตัววงจรกันครับ อันนี้คือการแสดงค่าของตัวอนาล็อกนะครับ โดยจะแสดงค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็นดังคลิปเลยครับ สาเหตุที่แสดงค่า ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับ เรารับค่าอนาล็อกทั้งหมดนะครับ เราไม่ได้กำหนดขอบเขตของอนาล็อกครับ ซึ่งเอ่อเราไม่ได้กำหนดขอบเขตของสัญญาณครับ ซึ่งจะทำให้ตัวบอร์ดนี้ครับ จะกำหนด max ของสัญญาณมาเองตามบอร์ดครับ นั่นก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครับ ต่อมาพูดถึงการทดลองที่ สี่จุดสอง กันนะครับ โดยการทดลองนี้เราจะมากำหนดกำหนดขอบเขตของสัญญาณอนาล็อกนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า map นั่นเองนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน map ครับ โดยเรากำหนดเหมือนเดิมเลยครับ เป็นให้ inval เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ตรงนี้ serial begin แล้วก็เซตค่า serial ครับ แล้วก็ตรง void loop เราให้ใช้ analog read เป็น เอ ศูนย์ ครับ แล้วเราก็ map ค่าออกมาครับ ใช้ฟังก์ชัน val ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นี่คือจะเป็นค่าตั้งต้นเอ่อเราจะแปลงค่าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม กลายเป็น ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วเราก็ print serial ออกมา แล้วก็ใส่ delay ครับ ผลออกมาจะได้ดังนี้ครับต่อมานะครับ เราดู สี่จุดสาม กันครับ สี่จุดสาม จะคล้ายๆข้อ สี่จุดสอง นะครับ เอ่อ ต่างกันตรงที่เราจะเปลี่ยนจากการส่งสัญญาณ หนึ่ง ถึง เอ่อ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ถึง สามจุดสาม แทนนะครับ โดยที่กำหนดที่ขา เอ ศูนย์ แล้วก็แปลงเปลี่ยนนิดเดียวครับ เปลี่ยนแค่จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เป็น ศูนย์ ถึง สามสิบสาม ครับ แล้วตอนปริ้นออกมาเราให้กำหนดเป็น วอลหาร สิบ ครับ ก็คือเอาค่าตัวนี้ไปหาร สิบ ผลออกมาจะได้ประมาณนี้ครับ จะได้ที่ สามจุดสาม ครับ ต่อมามาดูกันเอ่อตอนที่สองนะครับ เป็นโปรแกรมแสดงความจุแบตเตอรี่นะครับ เอ่อให้นักศึกษาออกแบบวงจร เอ่อให้เรากำหนดไฟนะครับ ให้เราใช้ไฟ ห้า ดวง โดยเราจะกำหนดดังนี้ครับ เมื่อความต่างศักย์สิบกว่า เอ่อ ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไฟ แอล อี ดี ติด หนึ่ง ดวงครับ นับจากฝั่งซ้าย เมื่อความต่างศักย์มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ติดค้าง หนึ่ง ดวง ก็คือไฟดวงแรกนะครับ แล้วความต่ำมากกว่า ยี่สิบ ก็คือให้ไฟดวง สอง ติด มากกว่า สี่สิบ ให้ไฟดวง สาม ติด มากกว่า หกสิบ ให้ไฟดวง สี่ ติด มากกว่า แปดสิบ ให้ไฟดวงที่ ห้า ติดนะครับ เราไปดูโค้ดกันครับ โดยเรากำหนดให้ตัว แอล อี ดี นี่ครับเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า นะครับ เรียงตามลำดับ อันนี้เราก็กำหนด input ปกติครับ แล้วก็ให้กำหนด serial begin อันนี้ก็ใช้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราจะกำหนดขอบเขตเป็น ศูนย์ถึงร้อย แทนนะครับ แล้วเราก็มาดูเงื่อนไขแรกครับ ไฟดวงแรกเขาบอกว่า ถ้าน้อยกว่า สิบ ครับ เราจะให้ไฟดวงแรกติดดับกระพริบนะครับ นอกเหนือจากนั้นให้ไฟดวงแรกดับ ถ้ามากกว่า สิบ ให้ไฟดวงแรกติดนะครับ นอกเหนือจากนั้นให้ไฟดวงแรกดับ ถ้ามากกว่า ยี่สิบ ให้ไฟดวงแรกติด นอกเหนือจากนั้นให้ไฟดวงแรกดับ แล้วเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนถึงไฟดวงสุดท้ายเลย แล้วกำหนดค่าออกมาจะได้เป็นอย่างนี้ครับ โดยเราจะสรุปผลการทดลองนี้ได้ว่านักศึกษาได้รู้จักกับสัญญาณอนาล็อกในเรื่องของการต่อกับบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ครับ ซึ่งบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นั้น จะรับค่าได้มากที่สุดคือ สิบ บิตครับ ก็คือจะมีค่าทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ ดิจิต สำหรับวันนี้กลุ่ม TOi ขอขอบคุณครับ